สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันมาเลยทั้งสัปดาห์นะครับ ก็ผมไปเที่ยวมา <laughs> ที่บอกไปนะในสัปดาห์ที่แล้วนะโอเคใครเป็นแฟนมิตรแท้แฟนเพลงนะครับนะก็ก็จะทราบว่าผมไปเที่ยวมานะจากคลิปล่าสุดนะครับ ก็สนุกมากครับไปเที่ยวใต้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าไปเที่ยวอะไรบ้างนะให้อิจฉาเล่นๆนะแต่ก็ตามเอาว่าเรามาทบทวนกราฟกันดีกว่านะครับ ว่าในสัปดาห์ที่แล้วอ่ะตัวราคาของดัชนีเป็นยังไงบ้างนะครับ มีจังหวะไหนบ้างนะครับ โดยที่เนื่องจากว่ามันหลายวันผมก็จะขอทบทวนเฉพาะใน เอ็ม สิบห้า นะครับ โดยเราก็มา mark จุดที่เดิมนะครับนะว่าสมมติว่าเรามองในแง่ของว่าวันจันทร์นะครับ เปิดสัปดาห์มาเราย้อนไป ยี่สิบ วันนะครับ สี่สิบ วัน หกสิบ วัน แต่ผมคงไม่เอา หกสิบ วันแล้ว เพราะว่าใน ยี่สิบ วันแรกผมเห็น swing high ที่ชัดเจนตรงนี้นะครับ แล้วก็ swing low ตรงนี้นะครับนะที่เวลาจะบอกว่าเป็น swing high swing low เนี่ยก็คือมันมี high เล็กๆนะครับมันมี low เล็กๆอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือ swing low ชัดเจน มัน ยี่สิบ วันพอดีเป๊ะเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น high เนาะมี high นะมี low นี้นะครับอ้าวไม่ใช่มี high นี้ high นี้ก็ high นี้ อันนี้ก็เป็น swing high อันหนึ่งเนาะมีอันนี้เป็น low นี้ครับ แล้วก็ low นี้ low นี้ อันนี้ก็ swing low อันหนึ่งอันนี้อาจจะไม่ชัดเจนมาก แต่ผมว่ามันก็เหมือนเป็น pin bar อีก step หนึ่งผมก็เลยแถมเข้าไปให้นะครับเนาะแต่ว่าทั้ง พี ดี Array ของเราก็จะอยู่ในช่วงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นโอเค ตรงนี้นะโอเคนะแล้วก็ถ้าตรงนี้มันไม่ชัดเจน เพราะว่าตัวตัว high เนี้ยนะครับ ตัว high เนี้ยตัวมันมี swing high นี่อีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันเป็นเป็นตัวจัดการตัว swing high นี่หรือเปล่าก็เราก็เอาว่าเผื่อใจไว้นั่นไว้สักหน่อยละกันนะแต่แต่คิดว่าตรงนี้เป็น swing high ชัดเจน swing low ชัดเจน เพราะตรงนี้ก็เป็น equilibrium นะครับ ราคาที่อยู่ตรงกลางนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็น premium ตรงนี้ก็เป็น discount ในมุมมองของสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับนะสำหรับใน time frame เอ็ม สิบห้า ในวันจันทร์นะครับ ก็จะเห็นว่าในราคาเนี่ยที่มันกำลังลงมาจากตัว swing high เนี่ยนะครับ ราคามันค่อยๆถอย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 ลงนะครับ แล้วก็จนกระทั่งตอนสองทุ่มครึ่งมี displacement ขึ้น ตรงนี้มี fair value gap นะครับ ตรงนี้เป็น swing high ใช่ไหมครับเป็นเป็นลักษณะของตัว rejection block นะครับ ก็คือเป็นราคาที่เนื้อมาติดตรงนี้แล้วก็มีติ่งไส้นะครับ ตรงนี้เป็น rejection block ก็เป็นจุดที่ให้กลับตัวได้นะครับ โอเคนะแบบเป๊ะเลยนะอันก็พอจะมีเหตุมีผลอยู่ว่ามันชน rejection block แล้วก็ displacement ขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดตัว imbalance ตรงนี้นะครับ ราคานี้ก็ พอมันกลับตัวตรงนี้นะครับ พอจะเป็น displacement ได้ทางนี้ก็มี buy side liquidity ชัดเจนนะครับ เป็น equal high ตรงนี้ก็อาจจะมีอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเข้าเข้ามาตรงนี้นะ นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น imbalance นะ ที่เกิดขึ้นนะครับ อ่าครับ โอเคนะ ตรงนี้นะครับ เป็น ตัวครึ่งหนึ่งของของ imbalance นี้ หรือว่าเป็น consequent encroachment ของ imbalance นะครับ บวกกับว่ามันก็จะตีเป็น order block ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือตรงแดงนี้ลงมานะครับ อาจจะมามาไม่ถึงนะครับ แล้ว ราคาของเราก็ ครึ่งหนึ่งนี้นะ stop loss ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาออกที่นี่นะ ก็ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งนะก็อาจจะไม่สวยมากนะครับ แต่ถ้าใครจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยก็ ไม่ต่างกันมากนะครับ แล้วก็กว่าจะไปถึงนี่ก็หลังเที่ยงคืนนะครับเพราะฉะนั้น ราคาตรงนี้ถือว่าไม่ได้สวยมากนะครับ นะถ้าเจาะลึกลงไปนะครับใน เอ็ม ห้า นะครับ มีจังหวะให้เราไปไหมนะครับ อ่าก็ตตัวนี้นะครับเราเห็นว่าราคาเนี่ย นะ มัน consolidate อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ displacement ขึ้นไปนะ เนาะแต่ว่าในความ displacement เนี่ยอันนี้ gap ที่เราตีเอาไว้ใช่ไหมครับ ว่าใน gap นี้จริงๆมันมีการเทรดไปเทรดมาอยู่แล้วนะครับ มันมีเหลือ imbalance แค่ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นราคาที่กลับมาใน เอ็ม ห้า เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมาเทรดตรงนี้ครับ เพราะสังเกตว่าใน เอ็ม ห้า ตรงนี้มันไม่เหลือ gap แล้วนะครับ จะเหลือ gap อีกนิดเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ งั้นพอราคามาก็ มาชนตรงนี้แล้วกลับไป นะไปดูใน เอ็ม หนึ่ง อีกทีหนึ่ง ใน เอ็ม หนึ่ง ของจังหวะนี้ ต้องถอยไปนานนิดนึงนะครับ โอเค ใน เอ็ม หนึ่ง นี้เราอาจจะเห็นรายละเอียดเยอะขึ้นนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ่านี่ นะครับ ก็ตรงนี้เรามีแนวโน้มที่มันจะลงอยู่แล้วใช่ไหมครับราคาลงแล้วก็ขึ้น ลงมาหา sell side liquidity ตรงนี้นะครับ แล้วก็ displacement ขึ้นไปมี imbalance นะครับ ราคากลับลงมา test อีกทีหนึ่ง แล้วก็พุ่งตัวออกไปนะครับ เกิด imbalance ตรงนี้ให้เก็บอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ก็คือตอน ตอนที่พุ่งไปก็ตอนข่าวนี่แหละไอ้ตอนตลาดเปิดนี่แหละ ก็ราคาขึ้นไปแบบมี imbalance ตรงนี้อยู่อยู่อีกนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นพอราคามันกลับลงมาที่ imbalance นี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เราสังเกตว่า ตรงนี้เป็น consolidation range ตรงนี้เป็นส่วนที่เขาหลอกเข้าไปเป็น manipulation นะครับ ตรงนี้ราคาเทรดขึ้นลงไปแล้วก็เป็น balance price range ไปแล้วนะครับ มันก็เหลือแค่ตรงนี้ที่ราคามันจะกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นพอราคากลับเข้ามาแล้วก็ทำท่าจะออกออกออกไปเนี่ยเราก็น่าจะมีเหตุผลที่เราจะ เข้า sell เข้า buy นะครับนะเราก็ไปออกตรงนู้นเนาะโอเค ก็จะเป็นที่มาว่าใน เอ็ม ห้า ของเรา นะครับไปไหนแล้ว โอเคนะอันตรง เลื่อนเลื่อนหานี่แม้แต่ปรมาจารย์ก็ต้องเลื่อนหาใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ยอมเสียเวลากันนิดนึงนะครับ โอเคนะก็มาดูภาพใน เอ็ม ห้า นี้นะแล้วก็นำไปสู่ เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า ไม่นานอะไรนะครับตรงนี้นะครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวเนื้อตรงนี้อาจจะมาไม่ถึงนะแต่ว่า นี้ตรงนี้เราอาจจะมา stop loss ได้นะครับตรงนี้หรอจริงๆมันก็ไม่สวยมากนะเพราะฉะนั้นผมก็จะขอข้ามไปละกันนะนี้พอราคามาถึงเป้าหมาย buy side liquidity แล้วมันก็ มันก็ flap ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ลงมาแบบไร้เยื่อใยก็คือตัว ตัว swing low ตรงนี้นะครับราคาก็ลงมาต่อเนื่องอาจจะไม่ได้ลงแบบแรงพรึดนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบ ไม่ใช่ช่วงเวลาทำการเนาะแต่ว่าสุดท้ายราคาก็ กลับมา consolidate อยู่ที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นถ้ามองไกลๆอย่างนี้ก็จะเห็นเป็นเบรกเกอร์แล้วนะครับก็คืออะไรเพราะราคามัน เบรกลงมานะครับราคาก็ขึ้นมาเอา buy side liquidity ข้างบนอีกทีนึงเพื่อจะลงต่อ เนาะเพราะฉะนั้น ผมขอทายไว้ก่อนละกันว่า สุดท้ายมันจะต้องมา return to breaker ตรงนี้นะครับ นะไม่รู้ว่าจะมาวันไหนนะแต่ว่าเอาว่าตรงเซตนี้นะครับนะตรง เนื้อนี้คือ breaker ของเรานะครับ อ่ะแต่ว่าพอ ระยะเวลามันยืดใช่ไหมมันเป็นช่วงที่ตลาดไม่ทำการไอ้ตัวเบรกเกอร์แทนที่มันจะลงทีเดียวมันก็มีการยืดนิดนึงแล้วก็มาลงต่อตรงนี้อ่ะ อันนี้ในการลงต่อเป็นยังไงมันก็ลงต่อจริงๆลงต่อแบบ ไม่ให้จังหวะเข้าเลยคือมันไม่ย้อนขึ้นมาเอาตัว buy side liquidity เลยนะครับมันลงลงลงอย่างเดียวเลยนะบวกกับมีข่าวอะไร นะข่าวอีกนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรครับเราก็ตรงนี้ถือว่าไม่ได้มี คือเราอย่าไปคิดว่ามันจะลงนะครับนะเอ้ยเราอย่าไปคิดว่ามันจะขึ้นนะครับนะเราเซลลงน่าจะได้เปรียบกว่า นะเพราะว่าด้วยด้วยว่าตรงนี้มันทำท่าเป็นเบรกเกอร์มาแล้วใช่ไหมครับมันไปต่อเนาะแต่ว่าถ้าขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะเราจะเอาแน่นอนนะครับนะก็วันวันนี้วันอังคารนะครับเนาะแล้วก็ ทีนี้ในวันอังคารใน เอ็ม สิบห้า เราไม่เห็นนะแต่ว่า ใน พี ดี Array ของเรานะ นี่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอลากเส้นตรงนี้ไกลๆอันหนึ่งนะนี่คือ ตัว ตัว ค่ากลางนะครับเนาะ นะก็ตอนตลาดเปิดปุ๊บสองทุ่มครึ่งนะครับ แต่มีข่าวตอนสี่ทุ่มมาสิใช่ไหม มีข่าวตอน สี่ทุ่มนะตอนสี่ทุ่มราคาก็ย้อนขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับ เพื่อจะลงต่อมาถึงตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ ตรง balance price แล้วนะครับ ตรง equilibrium ของ พี ดี array นะครับ ที่เราตีกันไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนาะ แต่ก็ยังไม่เห็นจังหวะเข้านะครับนะทีนี้ก็อาจจะต้องปล่อยผ่านๆไป ทีนี้ใน เอ็ม ห้า เราเห็นไหมนะครับ เราพอพอจะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ตรงนี้มันก็พอจะ consolidate แล้วก็ลงมาใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ราคามันถอยขึ้นมาแล้วก็ลงต่อเนี่ย อันนี้ผมว่า มันอาจจะไม่ใช่ชัดเจนว่าจะเป็นเบรกเกอร์หรือเป็นอะไรนะครับ นะก็ถ้าเรายึดมั่นในเทคนิคนะครับ เราก็อาจจะยังไม่เข้านะ แต่ว่ายังก็ตามเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้พอมัน consolidate ลง มันทำท่าอึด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 เหมือนจะขึ้นนะครับนะแต่ดูเวลาตอนเที่ยงคืนนะครับ ตอนเที่ยงคืนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันสวนเทรนเนาะเพราะว่าเทรนมันลงแล้วมันอยู่ในพรีเมียมนะครับนะในเหนือเส้นนี้เป็นพรีเมียมที่ผมตีเอาไว้ให้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ sell น่าจะได้เปรียบกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้พอราคากลับขึ้นมามัน ปักหัวกลับตรงนี้นะครับ เกิด imbalance นะเราก็ดูในสวิงนี้ นะมันก็น่าจะเป็นจุดที่ให้ sell ตามได้ ก็ sell แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจจะลงไปถึงไหนนะครับ ต้องไปดูโครงสร้างในทางซ้ายมือนะครับ ว่ามีอะไรมารองรับได้หรือเปล่านะครับ เนาะอ่ะมันลงมาถึงตรงไหนเนี่ย อ่าโอเคนะทางซ้ายมือเรามีอะไร ทางซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เรามีเหมือนเป็น order block ได้อยู่นะครับ ก็คือเป็น swing low นะครับ ในของ ยี่สิบ วันที่เป็น ย่อยๆนะ ผมมีสวิงล่างจำได้ไหมครับ ตรงนี้เป็นสวิงที่ผมว่าเออมันก็พอจะเป็นได้นะ ซึ่งมาดูใน time frame ย่อยก็ก็มีนะครับนะก็คือเส้นสีเขียวนี้นะ ราคาก็ ลงมานะ ไปหาเส้นสีเขียวนะ แต่ว่าไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงมันไปถึงไหน ก็คือตรงเส้นสีเขียวเนี่ยมันเกิดจาก อ่าเป็นเบรกเกอร์ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ค่ะ ขึ้นลงตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับมาเอา sell side liquidity แล้วก็ displacement ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น order block นะครับ หรือว่าจะมองว่ากลับมาที่ breaker ก็ได้นะ ก็คือเส้นเขียวนี้นะมีเขียวล่างเขียวบนเนี่ยนะ แต่อันนี้คือเขียวตรงประมาณนี้ นะผมจะไม่ให้สับสนผมจะเอามือจูงไปนะ โอเคนะก็มาถึงตรงนี้พอดีคือแตะ order block ในฝั่งเก่าตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วมันก็จบจบวัน consolidate ต่อ มาวันพุธนะครับ ข่าว non farm preview นะครับ นะใน เอ็ม สิบห้า มีอะไรไหมนะก็ไม่เห็นนะครับ เราก็ดูจากการ displacement ตรงนี้ครับ มันไม่ได้มี buy side liquidity ให้เห็นเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ ยังไม่ใช่ displacement ที่เราต้องการนะครับ ถึงแม้จะมันจะมี gap ตรงนี้นะครับ ราคามาแตะ gap นิดนึงแล้วก็ลงมาก็ที่ low เดิมยังไม่เอา swing low เลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คือมาแค่เหนือตรงนี้แต่แต่ถ้าใครคิดว่าตรงนี้ใช่ แล้วไม่โลภมากนะครับว่า อ่าตรงเนี้ยเอา เอาว่าแค่มาที่ low เดิมตรงนี้ก็รอด แต่ถ้าใครคิดว่าเอามาต่ำกว่านั้นอาจจะเสียใจไปได้นะ แต่ก็ต้องยอมเสียนะครับ ถ้าเกิดว่านี้ก็ถูกเราก็ถูก cut ไปนะครับนะ เราไม่ cut ให้เจ็บใจอ่ะนะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหวั่นไหวกับความอย่างนี้นะ ก็คือ swing high นี้มันเกินมาจิ๊ดเดียวแล้วมันก็ลงนะครับ ลงมาหาข้างล่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามองว่ามันยังไม่มีอะไรให้กวาดเนี่ยนะมันเราเราก็จะรอดนะครับ นะก็คือ ชมไปเรื่อยๆนะส่วนตรงนี้นะครับนะตรงนี้ pin bar เนี่ยมันคือมันกวาดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ consolidate แล้วก็ลงมาอีกที อันนี้เกิด gap ชัดเจนแล้วนะครับ มาเกิด gap ชัดเจนราคากลับเข้ามาใน gap แล้วก็ลงนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจมี มีอะไรตอนดึกๆหรือเปล่า นะลงแล้วก็กลับขึ้นมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ก็เป็นการ เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่า กลับมาเป็น mitigation block นะครับ ก็คือตรงนี้ราคาเทรดเข้ามาใน liquidity แล้วก็ displacement ลงมาแล้วก็ย้อนขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็น mitigation block นะ แล้วก็ลงต่อมาถึงเป้าหมายคือปิด gap นี้นะครับก็ปิด gap ได้จริงๆนะครับ โอเค ตี gap ให้ นะ โอเคนะถึงแม้ว่าราคาจะลงมาถึงตรง equal low ตรงนี้ก็ตามนะ แต่ผมว่ามันไม่ต่างกันมาก เอา gap ตรงนี้ชัวร์ๆซะมากกว่าครับนะ เพราะว่า เราก็ อย่าไป ละโมบนะครับนะ ถ้าเราจะมองนะครับว่าในสวิงนี้ลงมาถึงตรงนี้เป็น พี ดี Array ย่อยลงมาเนี่ยนะครับ เนาะ ตัว gap นี้ก็คือเป็น เป็นตัว gap ที่อันนี้คือราคามันเข้ามาในพรีเมียมแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เทรดกลับลงมาใน discount นะครับ ก็ลงมาหา gap นี้ก็เป็น gap ที่อยู่ใน discount ก็มีสิทธิ์สูงนะครับ ส่วน equal low ตรงนี้ผมผมก็มองไม่ออกว่าเป็น low ไหนแน่นี้นะครับ หรือขยับลงมานิดนึงอาจจะแตะพอดีหรือตรงนี้นะครับ แต่สุดท้ายมันก็มานะ มันจะมาแบบทรมานใจนิดนึง นะโอเค วันถัดมาวันพฤหัสนะครับ วัน พฤหัสเนี่ยหลังจากที่ราคามันถ้าจะลงแหล่ไม่ลงแหล่ตรงนี้นะครับ ก็คือตรง equal low นี้นะครับ ราคาก็กลับขึ้นมาอย่างไม่ค่อยจะมีแรงมากนะครับ มันไม่ชุบชับนะครับ ราคามันก็เป็นลักษณะไหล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 ไป จนกระทั่งมาถึงตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้แหละได้ เพราะว่าพอตลาดเปิดสองทุ่มครึ่งอ่าสามสามทุ่มครึ่งนะครับสามทุ่มครึ่งตรงนี้นะ ราคายังไม่ไปไหนนะครับ ยังไม่เกิดการ displacement ลงใช่ไหมครับ นะตรงนี้ก็มีข่าวด้วยนะตอน สี่ทุ่มนะข่าวเฟดด้วยนะก็อาจจะแรงนิดนึง นะแต่ว่าตรงนี้เราเห็นแล้วมันมี equal high ใช่ไหมครับ Equal high ใน เอ็ม สิบห้า ตรงนี้ เนาะ ตรงนี้ ราคาขึ้นมา แล้วก็ลงตรงนี้ไม่มี gap นะครับ แต่ว่าราคาขึ้นตรงนี้แล้วลงตรงนี้มี gap นะตรงนี้แล้วก็ชนะ swing low ตรงนี้นะครับแล้วก็โมเดล สองพันยี่สิบสอง มาเข้าเข้าเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ตัวนี้เป็น order block นะครับ นี่ นะเป็น order block ที่มีอะไรที่มี imbalance ด้วยนะครับ มี fair value value gap ด้วยราคาเข้ามาใน ลงมาราคาเข้ามาใน fair value gap นะ แต่มันดึกไปนิดนึงนะเที่ยงคืน ราคาก็ลงมาตรงนี้มองเป็น swing low ได้ก็กลับมา order block ล่างนะปิด gap นี้นะครับนะ ก็คือไม่ถึงกับปิด gap ตรงนี้แต่ว่าถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็น order block นะเดี๋ยวผมใช้ ปุ่ม control ช่วยเลยนะจะได้แบบเป๊ะนะครับเป๊ะไหมอู้ไม่เป๊ะนะ <laughs> แต่ว่ามันมันก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ displacement ลงอีกรอบหนึ่ง นะ คราวนี้คือถ้าถ้าเกิดว่าใครเข้าตรงนี้เราก็เลื่อน stop loss ก็อาจจะโดนก็ได้นะครับ นะแต่ว่าถ้าเราเอาแค่ gap แรกก็ สบายใจนะครับนะแค่เริ่มเข้า gap ตรงนี้นะ โอเคพอเข้า gap นี้แล้วก็ ราคามา รอบสองนะครับ ราคามารอบสองคือมันขึ้นมาแล้วก็เอา swing high นี้ displacement ลงมี imbalance อีกแล้วตรงนี้มี gap นะครับ ราคาเข้ามาเอ๊ะไม่แน่ใจจะแหกหรือเปล่านะแต่ว่าตรงนี้มัน high มันต่ำลงใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็เรารอตรงนี้ก็ได้ว่ามันลงต่อนะแต่มันตีสี่แล้วอะนะเพราะฉะนั้นราคาก็ค่อยๆจอดไป แล้วสุดท้ายมันก็ลงมาถึง ตรงข้างล่างนี้นะครับ ที่เรามองว่าจะเป็น order block นี้หรือเปล่าเนาะโอเค นะแต่ว่ามันลงมาถึงแหละ ทุ่มหนึ่งอีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ทรมานใจนิดนึงนะ ทีนี้พอมันลงมาหาตรงนี้แล้วนะครับ แล้วมันมี swing high ตรงนี้แล้วนะ นะครับ นี่นะมีลงหาตรงนี้แล้วก็มี swing high ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น discount นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพรีเมียมเพราะฉะนั้นตรงนี้มีจังหวะ buy นะตรงนี้ buy นะ ก็ราคาก็พุ่งมาตัวข่าว non farm payroll ตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคาก็ไปต่อนะ ไปต่อแล้วยังไง แล้วก็ ราคาย้อนมันอีกนิดนึงขึ้นไหม ไม่ขึ้น ราคาก็ลงใช่ไหมครับ แต่ว่าลงตรงนี้มันมี imbalance ไหมจริงๆมันก็มีนะ ก็คือ เนื้อเนื้อตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงเส้นสีชมพูนี้นะ ราคาได้กวาดลงมา มี imbalance แต่ว่า มันถ้าเราปิดครึ่งนี้นะ สมมติว่าผมปิด ครึ่งนี้ไปนะ บล็อกไว้ ไม่ให้เห็นเรามองแค่ตรงนี้ นะมันจะลงมันก็เออมันก็ นิดนึงนะ เพราะมันอาจจะสวนเทรนนะครับ เรารอจังหวะสองหรือไม่รอจังหวะที่มันมาข้างล่างเรา buy กลับขึ้นไปอาจจะได้เปรียบกว่านะครับ เนาะแล้วมันวันศุกร์ด้วยเราก็อย่าไปเสี่ยงมากนะก็จะเห็นว่าราคากลับเข้ามามันก็กลับเข้าแบบทรมานใจ นะไม่จะลงก็ไม่ลงจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็ลงแหละนะครับลงมา เนาะพอลงมาปุ๊บนะครับ ราคา เข้ามาใน imbalance ตรงนี้นะ swing low นี้แล้วก็ขึ้นมาแต่ว่า จังหวะที่ขึ้นมันไม่ มันไม่เป็นจังหวะให้เข้าอ่ะนะครับ ก็เอาว่าวันศุกร์ก็ ข่าว nonfarm ก็ไม่ได้มีจังหวะอะไรที่สวยงามชัดเจนนะครับนะอาจจะได้ตรงนี้แต่ว่าทรมานใจหน่อยนะครับจนสุดท้ายมันลงมานะ ลงมาถึงตรง swing low นี้นะครับ อ่า ก็เป็นสัปดาห์ที่ราคาค่อนข้างจะอึดอัดนะ มาดูใน เอ็ม ห้า ดีกว่าของวันศุกร์นะครับข่าว nonfarm ตรงนี้นะครับ consolidate นะครับ ราคา dip ลงมาแล้วก็ retracement ขึ้นไปนะครับราคากลับเข้ามาที่ตรงนี้น่าจะเป็น order block ใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ใช่ order block แบบ clean clean นะราคาขึ้นมาก็มาติดแค่ตรงนี้ แล้วก็ไม่ขึ้นมาเอาตรงนี้ด้วยนะมันมาติดแค่ตรงนี้นะครับ นะคือมาปิด gap แล้วก็ลงต่อนะซึ่งผมว่าราคามันไม่สวยอะนะเพราะฉะนั้นเรา ทางหนึ่งที่ผมแนะนำคือถ้าราคามันไม่สวยแล้วเรามองแวบแรกไม่ออกเราก็ไม่ต้องไปพยายามมองนะครับเพราะว่าจะทำให้ วินัยเราเสียนะเราคือไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่แต่ว่าผมว่าถ้าเป็นผมเองก็ ทำให้วินัยเสียจริงๆก็คือพอเราทำอย่างเงี้ยเออแล้วมันได้นะพอวันหลังเราก็จะมาพยายามดูว่าไอ้อย่างนี้มันอาจจะได้นะทางที่เห็นไหมครับว่ามันมันมันขึ้นก็จริงแต่มันขึ้นในแค่เนี้ยมันไม่ได้ขึ้นมาจนสุดนี้ตามที่มัน ควร ควรจะเป็นไปตามสูตรเราเนาะใช่ไหมขึ้นมาที่เนื้อ high high เดิมอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอย่าไปมองว่าเป็น order block นะครับเอาถือว่ามันไม่เกิดขึ้นน่าจะดีกว่า เนาะโอเคตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนะเห็นไหมตรงนี้เหมือนจะ equal high ตรงนี้นะ ราคาเข้าเอ่อ imbalance ตรงนี้แล้วก็กลับขึ้นมาแต่ว่า ถ้าถ้าตรงนี้มันก็เสี่ยงนะใช่ไหมเราก็ต้อง stop loss ตรงนี้นะครับ ดูซิเราเข้าเนื้อนี้นะครับ stop loss ตรงนี้เลย เนาะแล้วก็ออกที่ที่ตรงนี้ก็น่าจะสบายใจสุดนะก็ หนึ่งจุดหก ต่อหนึ่งนะ แล้วก็เป็นช่วงแบบตอนตีสองวันศุกร์เนี้ยโอ้มันช่างเสี่ยงเยอะเหลือเกินนะครับนะตีสองวันศุกร์ที่เป็น nonfarm เนี่ยมีโอกาสที่ราคามันจะค้างเติ่งไปจนถึงวันอาทิตย์สูงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังเที่ยงคืนวันศุกร์เนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำถ้าจังหวะมันไม่สวยจริงๆนะ โอเคก็สรุปแล้วเป็นสัปดาห์ที่เราเหมาะกับการไปพักร้อนนะครับมันก็ไม่มี ไม่ค่อยมีจังหวะให้เทรดนะครับซึ่งผมสารภาพตามตรงว่าผมก็ทำพอร์ตแตกไปเรียบร้อยนะหลังจากที่ทำท่าเหมือนจะผ่านนะก็มาเทรดอีตรงนี้แหละต้นต้นสัปดาห์นี่แหละแล้วก็เออมันไม่สวยก็ยังอุตส่าห์เข้านะเพราะฉะนั้นก็เป็นบทเรียนแชร์เพื่อนๆนะครับว่าถ้ามันไม่สวยมองไม่ออกนะมองไม่ชัดนะเราไม่ต้องไปเห็นช้างขี้ไปขี้ตามช้างนะไม่ต้องพยายามไปเข้าตามเขา นะโดยเพราะว่าเข้าแล้วเราเผลอไป overtrade เนี่ยพอร์ตแตกทันที นะครับ อันนี้ต้องเป็นวินัยที่เพื่อนๆจะต้องรักษาไว้ให้ดีนะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ ในคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ